ขอให้ความเชื่อใจให้การที่เราพูดกันเนี่ยเป็นเรื่องจริง ดิฉันเชื่อว่าฟ้าลิขิตดวงบันดาลเห็น ฟ้าเห็นเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง ทำไมถึงต้องเห็น เพราะต้องเห็นว่ามนุษย์ก็ถูกมนุษย์ก็คือคนที่ทำ นี่แหละดิฉันที่ฟันให้เปิดเผยเพราะว่าดิฉันฟังแล้วทนไม่ไหวแล้ว ทำไมเขาทำร้ายทำไมทำไปเพื่ออะไรมันจะทำไม่มีประโยชน์หรอก ตายแล้วอะไรไม่ได้ทุกอย่างในในในมนุษย์โลก ถ้านอกจากความดีมากที่สุด ถ้าคนเรากลับเนื้อกลับตัวก่อนจะไม่สายเกินไป แล้วก็อย่างหนึ่งอย่าไปทำร้ายแผ่นดินของตัวเองอย่าทำร้ายกับ กับผู้โลก ชาวต่างชาติไม่ต้องทำร้ายกับเขาเด็ดขาดเราก็อยู่ของประเทศของตัวเองของประเทศของใครของมัน ดิฉันเชื่อว่า ทุกคนต้องเข้าใจดิฉันด้วยว่ามนุษย์พวกเราก็เป็นมนุษย์เหมือนกันแต่พวกคุณแล้วก็ชาวต่างชาติค่ะ